สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้ก็มีครีมสูตรดีและก็ง่ายด้วยนะคะเพื่อนๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆ ครีมสูตรนี้ จะช่วยในเรื่องให้ผิวกระจ่างใสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้ผิว ต้านทานต่อแสงแดดได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของครีมตัวนี้นะคะ และก็จะช่วยในเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เรามาดูว่าส่วนผสมเรามีอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ตัวพระเอกของเราเลยนะคะเพื่อนๆ คือน้ำมันแครอทนะคะเพื่อนๆ ที่เราสกัดจากแครอทนะคะเพื่อนๆ น้ำมันตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันแครอทนะคะ น้ำมันแครอทเขาจะช่วยในเรื่อง ได้รับการฟื้นฟูจากแสงแดดและแคโรทีนและแอนตี้ออกซิเดนต์นะคะเพื่อนๆ ในแครอทเขาจะมีมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นตัวช่วยในการปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของน้ำมันแครอทนะคะเพื่อนๆ และก็หนุ่มๆสาวๆเนี่ย จะดีมากๆเลยค่ะสำหรับครีมตัวนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราชอบออกแดดแล้วก็ชอบไม่ไม่ชอบใช้สารกันแดด ซึ่งน้ำมันแครอทตัวนี้ค่ะจะช่วยได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ในเรื่องปกป้องจากแสงแดดนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ น้ำมันแครอทอยู่ที่ สองช้อนชานะคะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนชา โอ้ย ออกไปหมดละ สองช้อนชานะคะเพื่อนๆหรือแล้วแต่เพื่อนๆจะทำมากทำน้อยเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มสัดส่วนผสมเข้าไปได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำ น้ำมันแครอทนะคะเพื่อนๆส่วนตัวที่สองก็คือ น้ำมันจากผิวมะนาวนะคะเพื่อนๆเขาก็จะช่วยในเรื่อง นี่นะคะเพื่อนๆน้ำมันมะนาวก็จะมีวิตามินซีเยอะแยะเลยนะคะนะคะเพื่อนๆในส่วนของน้ำมันมะนาวนะคะเพื่อนๆก็จะมีโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมโฟเลตและ เบต้าแคโรทีนนะคะเพื่อนๆในในส่วนผสมของน้ำมันเปลือกมะนาวหรือน้ำมันผิวมะนาวนะคะเพื่อนๆเราก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆในส่วนผสมของน้ำมันตัวนี้นะคะ ประมาณ นี่ครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆน้ำมันผิวมะนาวนะคะเพื่อนๆตัวที่สอง นี่ตัวนี้ตัวที่สามก็คือน้ำมันจาก เปลือกส้มจากผิวส้มนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีวิตามินซีเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆใน ในส่วนน้ำมันของผิวส้มนี้นะคะเพื่อนๆเราจะใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆน้ำมันผิวส้มนะคะเขาจะมีวิตามินซีเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆในส่วนของ น้ำมัน ผิวส้มนะคะ ตัวที่สาม วิตามินอ ี ถ้าน้ำมันเปลือกมะนาวจะใช้อยู่ที่สองหยดสามหยดหรือหนึ่งแคปซูลนะคะเพื่อนๆน้ำมันมะนาวหรือน้ำมัน เปลือกส้มหรือ น้ำมันแครอท เพื่อนๆมีตัวใดตัวหนึ่งเพื่อนๆก็เอาใช้ทดแทนกันได้นะคะเพื่อนๆไม่มีทุกตัวก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปคือน้ำมันถั่วอัลมอนด์นะคะเพื่อนๆเราจะใช้อยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะทำมากทำน้อยนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆในส่วนของน้ำมันถั่วอัลมอนด์เขาจะช่วยให้ผิวเรายืดหยุ่นดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆให้ความชุ่มชื้นให้ผิวกระจ่างใสนะคะเพื่อนๆแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเนาะเพื่อนๆส่วนผสมตัวต่อไปคือเจลว่านหางจระเข้เราจะใช้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะหรือว่าถ้าเขาเหลว เราก็สามารถเพิ่มเจลว่านหางจระเข้ลงไปได้อีกนะคะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา ใช้ไปก่อนสามช้อนชานะคะถ้าเขาเหลวหรือว่ายังไงเราสามารถเพิ่มได้นะคะเพื่อนๆเพิ่มเจลได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะเจล แล้วเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะเพื่อนๆ ในครีมของเจลแครอทนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ น้ำมันแครอทเขาจะช่วย ปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆในส่วนของน้ำมันแครอทนะคะถามว่าเอามาจากไหนน้ำมันแครอทสกัดเองค่ะน้ำมันแครอทน้ำมันมะนาวน้ำมันเปลือกส้มสกัดเองทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะอุ้ย เขาทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียน สวยมากๆเลยค่ะเนื้อของเขานี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ เนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะถ้าอยากให้ข้นมากกว่านี้เราก็สามารถเติมเจลว่านหางจระเข้ลงไปได้อีกนะคะแต่ส่วนตัวพอแล้วค่ะเอาแค่นี้ค่ะเรามาดูวิธีใช้กันเลยค่ะแล้วเราก็เก็บใส่กระปุกนะคะเพื่อนๆเตรียมหากระปุกเล็กๆมาไว้ใส่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเนื้อเจลของเขาออกมาแล้วจะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเราก็หากระปุกเล็กๆตลับเล็กๆแบบนี้มาไว้ใส่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนื้อเจลเขาจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทาไปเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นได้เลยนะคะเพื่อนๆ น้ำมันแครอทเขาจะช่วย ปกป้องแสงแดดได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆน้ำมันแครอท อืมทาแค่นี้ค่ะปล่อยให้เขาแห้งเพื่อนๆก็ใช้ครีมของเพื่อนๆ day cream night cream ได้เป็นปกติเลยนะคะเพื่อนๆในส่วนครีม เจลแครอทตัวนี้นะคะเพื่อนๆเราสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้ สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆครีมเจลแครอทสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเก็บเข้าตู้เย็นไว้ในตู้เย็นได้ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะเพื่อนๆแนะนำให้ทำพอใช้ค่ะหมดแล้วเราก็ทำใหม่ค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมดีครีมเด็ดเดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ